เครื่องทำน้ำอุ่นเสียเปิดสวิตช์เปิดน้ำเพื่อใช้งานเบรกเกอร์ตัดการทำงานทันที ลักษณะอาการนี้มีหลักการในการเช็ควิเคราะห์หาสาเหตุและแนวทางการแก้ไขอย่างไรมาชมคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเช็คซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นอาการเสียของเครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้นะครับก็คือว่าเวลาเราเปิดน้ำเพื่อจะอาบน้ำเปิดใช้งานเนี่ยเบรกเกอร์ที่หน้าห้องน้ำนะครับเป็นเบรกเกอร์แบบ ELCB หรือกันดูดมันจะตัดการทำงานทันทีเดี๋ยวผมจะทดลองอาการเสียให้ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อได้เห็นชัดเจนก่อนนะครับมาดูนะอันนี้ on เบรกเกอร์ขึ้นเลยเป็นเบรกเกอร์ ELCB นะครับซึ่งตรงนี้เวลาเรากด test หรือมีไฟรั่วเนี่ยเบรกเกอร์มันจะตัดการทำงานเนี่ยผมลองกด test ดูนะนี่ในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะผม on ขึ้นแล้วนะ นี่ก็กดสวิตช์นะครับแล้วก็ตรงนี้เร่ง volume ขึ้นหน่อยนึงนะแล้วเปิดน้ำนะครับ นะเปิดน้ำเลยครับ นี่ คือ เมื่อน้ำเริ่มผ่านตัวเครื่องไฟจ่ายเข้าในเครื่องเมื่อไหร่เบรกเกอร์ตัดการทำงานทันทีครับผมนี่ เห็นไหมก็คือ ตอนนี้ตัดการทำงานไปแล้วเป็นเบรกเกอร์ ELCB ถ้าในลักษณะนี้ ต้องรีบแจ้งให้ช่างเข้ามาเช็คเลยนะครับเพราะว่ายิ่งถ้าเป็นเบรกเกอร์ ELCB ตัดการทำงานเนี่ยมันมีโอกาสเกิดจากไฟรั่วได้นะครับเพราะตรงนี้ต้องเช็คแบบละเอียดเลยเดี๋ยวเรามาแกะเช็คไล่หาสาเหตุกันว่ามันเกิดจากอะไรครับผมก็เครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้นะครับเป็นขนาด 3,500 วัตต์รุ่น WH451 ของ Sharp นะครับเดี๋ยวเราแกะฝาครอบตรงนี้ออกนะครับมันจะมีสกรูล็อกตรงนี้1ตัวนะครับด้านใต้ฐานตรงนี้แหละครับใต้เครื่องตรงนี้เอาถอดออกเลยนะเปิดฝาครอบดึงออกมาได้เลยแบบนี้ นี่ ทีนี้นะครับจุดแรกที่ สามารถเช็คได้เลยก็คือว่าเราลองใช้ไขควง test ไฟแตะตรงหม้อต้มตรงนี้นะครับว่ามันมีไฟรั่วหรือไม่นะตรงนี้เครื่องทำน้ำอุ่นมันมี3เส้นอยู่แล้วนะครับ line neutral แล้วก็ ground สีเขียวนี่คือ ground นะครับทีนี้ถ้าไฟรั่วเนี่ยเราลองใช้ไขควง test ไฟแตะเนี่ยมันจะไม่เห็นไม่มีเพราะว่าเราต่อสายกาวไว้ดูนะ เนี่ย อันนี้คือสายลายนะครับอันนี้คือ neutral จะไม่มีไฟนะครับลองแตะตรงหม้อต้มเนี่ยมันจะไม่มีไฟขึ้นนะครับถ้าไฟรั่วมันจะ ไฟไขควง test ไฟมันจะเป็นไฟติดนั่นเองนะครับเหมือนแบบนี้เนี่ย นะครับสายลายเห็นไหมไฟติดทีนี้ถ้าเราเช็คตรงนี้นะครับมันยังไม่รู้เพราะว่า เราต่อสายกราวไว้ไฟ ถ้ามันรั่วจริงมันก็จะไหลผ่านลงดินไปเพราะฉะนั้นในการที่จะเช็คว่า ไฟรั่วลงหม้อต้มหรือไม่เนี่ยเราจะต้องปลดสายกาวสีเขียวตรงนี้ออกนะครับเนี่ยนะ โอเคแต่ถ้าเรามีมัลติมิเตอร์เนี่ยเราสามารถวัดได้นะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมที่ไม่มีมัลติมิเตอร์ในการวัดเนี่ยใช้ไขควง test ไฟในการเช็คนะครับว่าไฟมันรั่วจริงหรือไม่แต่ว่าเนี่ยนะครับขั้นตอนคือต้องถอดสาย ground ออกนั่นเอง โอเคนะครับทีนี้ก็นะครับเบรกเกอร์หน้าห้องน้ำก็ต้องเอาลงด้วยนะครับตอนถอดสาย ground นะแล้วก็ตรงนี้ก็ปิดเบรกเกอร์ที่ตัวเครื่องด้วยนะ ครับเพราะบางครั้งเบรกเกอร์หน้าห้องน้ำถ้าเกิดไม่มีใครรู้นะครับไม่รู้นะว่าเราซ่อมกำลังทำงานซ่อมการซ่อมอยู่เนี่ย ถ้าเราไม่ปิดเบรกเกอร์ตรงนี้นะครับมันมีโอกาสที่เขาเอาเบรกเกอร์ขึ้นเนี่ยเราอาจจะได้รับอันตรายได้ใช้คีมปากแหลมก็ได้นะครับในการขันนะขันน็อตตรงนี้นะครับ นี่นะครับคลายออกเลย โอเคนะครับใช้มือหมุนนะ นี่แล้วก็ ปลดสายกาวออกมาเห็นไหมครับนะอันนี้คือสายดินหรือสายกาวนั่นเองปลดแล้วทีนี้ผมก็ on เบรกเกอร์นะครับไป on เบรกเกอร์ใหม่ on เบรกเกอร์นะครับ นี่จ่ายไฟไปที่เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วโอเคนะครับทีนี้ก็ on เบรกเกอร์ขึ้นครับท่านผู้ชมดูนะครับเห็นไหม สายที่มีไฟนะครับสายลายไฟจะติดตรงที่ไขควง test ไฟ test lamp นั่นเอง ทีนี้เราลองมาแตะที่หม้อต้มครับ นี่แตะที่หม้อต้มดู ตรงนี้หลอดไฟนะครับของ test lamp นี่ไม่ติดนะครับนี่ test แตะดูแล้ว ในส่วนที่เป็นหม้อต้ม ทองแดงตรงนี้นะครับหรือว่าตรงท่อตรงนี้ ก็ไม่มีไฟติด นี่ ตรงนี้ก็คือ 90% ก็คือว่าไม่มีปัญหาในเรื่องไฟรั่วนั่นเองนะครับในการใช้ไขควง test ไฟในการเช็คนะครับทีนี้ถ้าท่านผู้ชม มีมัลติมิเตอร์ก็จะง่ายกว่านี้นะครับเราสามารถใช้มัลติมิเตอร์วัดค่าลง ground ได้เลยก็จะชัวร์กว่านี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองใช้มัลติมิเตอร์วัดค่า ground ดูครับผม ก็ นะครับปิดเบรกเกอร์ก่อนนะทีนี้ลองใช้มัลติมิเตอร์ตรงนี้ใช้ clamp meter นะครับ clamp meter รุ่น Unity 204 Plus ปรับไปที่โหมดการวัดค่าความต้านทานนะครับ นี่ นี่นะครับขึ้นละโหมดการวัดค่าความต้านทานผมใช้สายมิเตอร์สีแดงครับแตะตรงขั้ว L นะครับขั้ว L หรือไม่ก็ตรงฮีเตอร์ก็ได้นะครับนี่ขั้วฮีเตอร์ตรงนี้นะแล้วก็วัดตรงหม้อต้มครับว่าขึ้นไหม นี่ไม่ขึ้นนะครับนะ ถ้าในลักษณะนี้แสดงว่าเครื่องทำน้ำอุ่นไม่มีปัญหาเรื่องไฟรั่วลงโครงหรือลง ground นะครับแต่ทีนี้ทำไมเบรกเกอร์ถึงตัดการทำงานนะครับตรงนี้คือคำถามเลยเมื่อมาถึงจุดนี้นะครับสิ่งที่ผมสันนิษฐานและสงสัยคือ มันเป็นปัญหาที่เบรกเกอร์ตัวนี้อาจจะเสียนะครับซึ่งที่ทำให้ผม คิดในลักษณะนี้ก็เพราะว่า เครื่องทำน้ำอุ่นจะมีเบรกเกอร์ภายในอยู่1ตัวนะครับก็คือเป็นเบรกเกอร์ ELCB หรือเบรกเกอร์กันดูดอยู่แล้วนะครับเพราะเวลาที่ไฟรั่วเนี่ยเบรกเกอร์ในเครื่องทำน้ำอุ่นมันจะตัดการทำงานและที่สำคัญคือเมื่อกี้เราเช็คค่า ground มันไม่ลง ground นะครับแสดงว่า สาเหตุที่เบรกเกอร์ตัดไม่ใช่เพราะไฟรั่วนะครับแต่ว่าเป็นปัญหาที่มีกระแสไหลผ่านตัวเบรกเกอร์แล้วนะครับมีกระแสไหลผ่านเบรกเกอร์ตัดการทำงานมันอาจจะเกิดจากความผิดพลาดในการเช็คปริมาณค่ากระแสที่ไหลผ่านตัวเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับซึ่งเบรกเกอร์ตัวนี้ขนาด30 แอมป์นี่นะครับโดยปกติคือมันจะไม่ overload นะครับกระแสไม่ไหลเกินแต่ถ้ามันทำงานผิดพลาดเพี้ยนไปเนี่ยมีกระแสไหลผ่านนิดเดียวก็ตัดการทำงานก็เป็นได้นะแต่เพื่อความมั่นใจเดี๋ยวผมจะลองปลดสายไฟที่ต่อเข้าตัวฮีตเตอร์ของหม้อต้มออกนะครับแล้วมาดูว่าเบรกเกอร์ตัวนี้ยังตัดการทำงานอีกหรือไม่ครับผมขันสกรูที่ล็อกสายไฟที่ต่อเข้าตัวฮีตเตอร์ตรงนี้นะครับลอยสายเหมือนกับปลด load ไว้นะครับไม่ให้ไฟจ่ายเข้ามาต้มนะครับนี่นะปลดสายออกเลย ก็คือว่าเวลาที่เราเปิดน้ำเนี่ยไฟ จะไม่จ่ายมาถึงที่หม้อต้มแล้วนะครับเพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่า ไม่ใช่มีปัญหาในเรื่องการลง ground หรือว่าไฟรั่วนั่นเองนะครับนี่ลอยสายไว้เลยตรงนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับผม นี่ ปลดสายลอยไว้แบบนี้ก่อน แล้วก็สายกาวก็ยังไม่ได้ใส่นะครับคือนี่ ปลดสายกาวไว้นะครับ ตรงนี้คือถ้าปกตินะเวลาไฟลง ground เนี่ยมันลงมาที่เครื่องเนี่ยนะครับถ้าบอร์ดไม่เปียกน้ำเนี่ยเบรกเกอร์ ELCB มันจะไม่ตัดการทำงานเพราะว่ามันยังไม่สามารถเช็คได้นะครับว่ามีไฟรั่วแต่ถ้าเราต่อสายดินเนี่ยเวลาไฟรั่วเนี่ยเบรกเกอร์ ELCB หรือกันดูดเนี่ยมันจะตัดการทำงานเพราะมันไหลลงสาย ground ลงสู่ดินนั่นเองแต่ตรงนี้ ถ้ามันรั่วลงหม้อต้มเนี่ยมันไหลไปไหนไม่ได้นะครับก็คือมันไม่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เบรกเกอร์ตัดการทำงานนั่นเองโอเคนะปลดสายที่ต่อเข้าฮีตเตอร์ตรงนี้ออกแล้วนะครับ นี่นะทีนี้ก็มาลองนี่นะครับ on เบรกเกอร์ขึ้นเลย ก็ ปลดสายฮีตเตอร์แล้วก็ ปลดสายกาวนะครับ on เบรกเกอร์ขึ้น นี่นะ ทีนี้ผมก็เปิดน้ำนะครับลองดูนะ นี่ เห็นไหมครับ เบรกเกอร์ตัดการทำงานไปแล้วในขณะที่เรา ลอยสายปลดสายตัวฮีตเตอร์ออกแล้วก็ถอดสายกาวออกนะครับเบรกเกอร์ยังตัดการทำงานอยู่ตรงนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า สาเหตุน่าจะเกิดจากความผิดพลาดหรือ การทำงานของเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับมันไม่ปกติก็คือเบรกเกอร์เสียนะก็ถ้าลักษณะนี้คือจะเปลี่ยนเบรกเกอร์ที่หน้าห้องน้ำตรงนี้นะครับผมก่อนที่จะเปลี่ยนนะตรงนี้จะต้อง ปิดเบรกเกอร์นะครับที่ตู้คอน sumer ก่อนนะตัดไฟก่อนนั่นเองนะครับเพื่อความปลอดภัยงัดฝาครอบตรงนี้ออกเลยครับ นี่ อันนี้เป็น ตัวการ์ดป้องกันนะครับนี่ขันออกเลยครับขันสายไฟออกคลายสายนั่นเอง นี่ ก็ขันสกรูออก นี่ก็ นะก็เอาเบรกเกอร์ตัวนี้ออกมานะแล้วก็เบรกเกอร์ที่ผมจะใช้ก็คือเป็น safety breaker ธรรมดานะก็คือ ไม่ใช่เป็น ELCB หรือกันดูดนะเป็นเบรกเกอร์ธรรมดาเพราะว่าเบรกเกอร์ในเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยมันมีเป็นแบบกันดูดอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ในตู้คอน sumer เนี่ย main breaker เป็น RCBO แล้วก็เป็นกันดูดนั่นเองนะครับก็คือว่ามี2ตัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยสำหรับเบรกเกอร์นะหน้าห้องน้ำเนี่ยเราเอาไว้ปิดเปิดนะครับในกรณีฉุกเฉินเราก็จะได้ปิดหรือตัดกระแสไฟฟ้านะครับในการปิดเปิดเท่านั้นเองโอเคนะก็เปลี่ยนเข้าไปเลยนะครับไม่ยากนะคลายสกรูล็อกสายตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ไปตำแหน่งเดิมนั่นแหละนะครับน้ำตาลอยู่ด้านซ้ายเนี่ยนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยาก โอเค เมื่อขันสกรูแล้วก็นะครับจัดสายนะครับดันสายให้มันเข้า ใน ช่อง จุดล็อกสายของเบรกเกอร์นะครับ โอเค เรียบร้อยครับในการเปลี่ยน ตัวเบรกเกอร์นะเป็นของ Panasonic ขนาด 20 แอมป์ครับโอเคครับก็ปิดฝาครอบเลยนะ นี่ทีนี้เดี๋ยวเรามา test การทำงานกันครับผมครับผมก็ on เบรกเกอร์อันนี้เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องที่1ครับ ในตู้คอน sumer นะครับผมเห็นไหมตัวนี้เป็น main กันดูดอยู่แล้วนะ RCBO ครับ โอเคครับผมตรงนี้ก็ต่อจ้ำสายไว้ในตำแหน่งเดิมนะครับนี่สายของฮีเตอร์แล้วก็สาย ground ด้วยนะผมปิดฝาครอบก่อนครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะทำการทดลอง เห็นนะ โอเคครับ นี่ ขันสกรูล็อกครับ ก็พร้อมแล้วครับผม on เบรกเกอร์ที่หน้าห้องน้ำตัวนี้นะครับแล้วก็ นะ กดเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้น นี่นะครับ on เบรกเกอร์ของเครื่องขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้คือไฟ standby ติดนะครับแล้วก็ถ้าเราเปิด volume หมุน volume ขึ้น แม้ไฟสีแดงนั่นที่เป็นไฟฮีเตอร์นะครับก็คือหม้อต้มเริ่มทำงานแล้ว ตอนนี้เปิดน้ำแล้วนะครับ สังเกตว่าเบรกเกอร์ที่หน้าห้องน้ำไม่ได้ตัดการทำงานนะครับแล้วก็สังเกตเห็นว่าไฟ standby ติด แล้วก็ไฟฮีเตอร์สีแดงตรงนี้ติดนะครับถ้าเราปิดตัวฮีเตอร์นะครับ ไฟ standby ติดแล้ว แล้วก็เร่งฮีเตอร์ไฟก็จะติด นะครับแล้วก็ลองใช้มือ แตะน้ำดูเห็นไหมตอนนี้คืออุ่นนะครับอุ่นละ ถ้าปิดน้ำก็คือ หยุดการทำงาน มันจะมี ตัวสวิตช์นะครับที่เป็นตัวเช็คการไหลของน้ำขึ้นอยู่กับรุ่นนะบางรุ่นเป็น reed switch เป็นสวิตช์แม่เหล็กนะครับแต่ตัวนี้คือเป็น limit switch นั่นเอง ก็ลองเปิดอีกทีนึง เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ครับผมสำหรับการเช็คซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยใช้งานได้ตามปกติสรุปสาเหตุก็คือเบรกเกอร์ ELCB ที่ติดตั้งหน้าห้องน้ำนี้คือมันเสียนะครับแล้วก็ ผมได้ทำการเปลี่ยนเป็น safety breaker ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วก็มั่นใจด้วยนะครับว่าปลอดภัยเพราะว่าถ้าเกิดไฟรั่วจากเครื่องทำน้ำอุ่นจริงๆเบรกเกอร์ ELCB ที่อยู่ในเครื่องทำน้ำอุ่นจะต้องตัดการทำงานและที่สำคัญคือเบรกเกอร์ในตู้คอน sumer ก็เป็น RCBO เป็นกันดูดนั่นเอง นะครับยังไงก็ต้องตัดการทำงานอยู่แล้วเมื่อเราเปลี่ยนเป็น Safety Breaker หรือเบรกเกอร์ธรรมดาเบรกเกอร์ทั้งสองตัวไม่ตัดการทำงานก็แสดงว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากไฟรั่วนั่นเองนะครับก็เป็นปัญหาที่เบรกเกอร์ตัวนี้มันเสียตอนนี้ใช้งานได้ตามปกติแล้วท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถามวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ